หนังสือเล่มนี้เหมาะสมกับผู้ที่กำลังจะสร้างห้องประชุมหรือห้อง Conference Room ถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี หยิบหนังสือเล่มนี้เข้ามาอ่านก่อน
พี่ว่าคุณค่าของหนังสือเล่มนี้มันอยู่ที่ความปราณีตลงตัวทั้ง content ข้างหน้า ให้ความรู้แล้วก็ภาพ
สัมผัสแรกที่ได้สัมผัสหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจของคณะทีมงานผู้จัดทำหนังสือที่ทุ่มเทเวลาและความสามารถร้อยเรียงเล่าเรื่องราวเรื่องของการออกแบบและการสร้างห้องประชุมนะครับ โดยผูกเรื่องราวตามไทม์ไลน์เลย ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันและไปสู่อนาคต
โจทย์ที่ได้นะคะ ตอนแรกก็คือว่าจะทำยังไงให้หนังสือเล่มนี้ represent บริษัท ก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์เขาจะเป็น professional ทางด้านออกแบบ interior เรื่อง lighting ดูเรื่องเสียง sound audio acoustic system ดีไซน์ของทางบริษัทเนี่ยค่อนข้างหลากหลายสไตล์เขาก็จะมีทั้งคลาสสิก มี contemporary มี modern variety มาก ๆ พอเห็นโปรไฟล์บริษัทนึกถึงเลยสีโทนสีเนี่ยจะต้องอย่างน้อยเนี่ยสีขาวดำนะคะ สีทองแล้วก็แบรนด์แข็งแรง เราจะทำยังไงให้หนังสือเล่มเนี่ย represent พอคนเปิดดูปุ๊บเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นบริษัทนี้ เราก็เลย come up ว่ามันจะมี content ที่จะต้องให้ความรู้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพที่เป็นผลงานของบริษัท รูปภาพก็จะต้องแข็งแรงด้วย ก็เลยเป็น Coffee Table Book Style ตัว Coffee Table Book เนี่ยนะคะจะต้องสวยงามข้อมูลชัดเจน แล้วก็คงทนอยู่ได้นาน สามารถวางไว้ที่ห้องรับแขกก็อาจจะอยู่บน shelf หนังสือ คือจะเป็น magazine เปล่าๆอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอน จะต้องเป็น box หรือจะต้องเป็น slip on ที่พิเศษขึ้นมาจาก magazine ปกติ
รูปแบบในการนำเสนอที่เป็นหนังสือ hard copy ในปัจจุบันนี้หายากเต็มทีแล้วนะครับ ซึ่งใจส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบหนังสือที่เป็น hard copy ที่จับต้องได้นะครับ มันเหมือนเราได้เป็นเจ้าของแล้วก็หยิบอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ รับรู้ได้ถึงมูลค่าของศิลปะที่จับต้องได้ในยุคปัจจุบัน ตัวรูปเล่มเนี่ยจัดทำด้วยการพิมพ์สีสีที่ประณีตสวยงาม การวาง space กับ graphic design เนี่ยค่อนข้างลงตัวได้จังหวะที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าตัว context และเนื้อหาก็จะเล่าเรื่องของที่ภาพกราฟิกนั้นโชว์ไปอย่างสอดคล้องกัน
แรกเริ่มเลยเนี่ย Key Concept จะแบ่งเป็น 4 C นะคะ C แรกก็คือ Content จะแบ่งออกเป็น 5 section แต่ละ section ก็จะมีสไตล์ของแต่ละอย่าง อย่างเช่น part แรกก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับดีไซน์ทั้งหมด เทรนด์ทั่วโลกเป็นยังไง สัมภาษณ์ interior แต่ละสไตล์ของเขาเป็นยังไง part ที่ 2 ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมทั่วโลก จะมีทั้งสมัย auditorium ที่เป็นเหมือนกับกรีกโรมันนะคะ พอ section ที่ 3 เนี่ยก็จะเป็นตัวผลงานของทางบริษัท จะแบ่งออกเป็น modern เป็น contemporary เป็น classic พอ section สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับฮวงจุ้ย พลังงานต่างๆ ดินน้ำลมไฟ เพราะฉะนั้นแต่ละอย่างเนี่ยมีความแข็งแรงในตัวของเขาเองในแต่ละ section ทีเนี้ย C ที่ 2 C ที่ 2 ก็คือ composition part ของแต่ละ part เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่ไม่กระโดด พอเปิดดูเนี่ยมันก็จะ smooth ดูแล้วไม่รู้สึกว่ากระโดดหรือว่าขัด C ที่ 4 ก็จะเป็น consistency consistency นี่คือความต่อเนื่อง ตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยดูแล้วมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
เนื้อหาต่างๆในหนังสือเล่มนี้ก็จะแสดงถึงตัวอย่างนะครับ แล้วก็แนววิธีการคิดที่ใช้ในการดีไซน์ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณนะครับ ว่าการเกิด Conference Room มันเกิดขึ้นมายังไง แล้วก็ฟังก์ชันของห้องต่างๆ ที่มันจะทำให้มีความจำเป็นที่เราจะต้องสร้างห้องประชุมเนี่ยนะครับเป็นมาอย่างไรตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันจนถึงทิศทางในอนาคตของ Conference Room หรือห้องประชุมที่จะเกิดขึ้นต่อไป โดยที่วิธีการออกแบบเนี่ยจะต้องคำนึงถึงด้านเทคนิคเทคโนโลยีอะไรบ้าง ความต้องการของลูกค้า ตลอดจนเทรนด์ของการดีไซน์ในแง่ของสถาปัตยกรรมตามยุคต่างๆ ในส่วนของเนื้อหาสำคัญที่ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นเทรนด์ในยุคปัจจุบันที่จะ lead ไปถึงอนาคตนะครับ ที่ควรจะต้องคำนึงถึงในการที่เอามาใช้ออกแบบตัว ห้อง Conference Room เนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ Eco นะครับ เรื่อง Green Environment นะครับ เรื่อง Recycle สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของ Universal Design ที่สามารถทำให้ คนทุกวัยทุกประเภท สามารถเข้าถึงในการใช้ห้องประชุมประเภทต่างๆนั้นได้
จริงๆเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ต้องผู้ใหญ่หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือนักธุรกิจนะจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งนักเรียนหรือคนทั่วไปที่สนใจในการออกแบบเขาเปิดดูแล้วเขาได้ความรู้เยอะ
ผมมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์กับผู้บริหารที่กำลังจะสร้างห้องประชุมมากนะครับ เพราะว่าทำให้ผู้บริหารเนี่ยเข้าใจถึงภาพรวมและรายละเอียดต่างๆ ที่จะนำมาใช้ทำห้องประชุมที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ และตรงตามความต้องการของแต่ละท่าน